สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมารยาทนะคะ เด็กๆ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการอ่านหนังสือนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าการอ่านเนี่ยมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างนะคะ การอ่านนะคะเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ทำให้ผู้อ่านนะคะ เป็นผู้ที่ รอบรู้นะคะ จดจำคำต่างๆได้มากนะคะ เมื่อเขียนหนังสือเนี่ยจะช่วยให้เลือกคำได้หลากหลาย เพราะว่าเราอ่านมาเยอะนะคะ เวลาเราจะเขียนเนี่ยเราก็จะแบบว่ามีการใช้คำได้อย่างสละสลวยนะคะ การอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราคลายเหงาได้นะคะ อย่างเช่นการอ่านเรื่องสั้น การอ่านนวนิยายนะคะ การอ่านนิทานนะคะ เด็กๆ ก็จะก่อให้เกิดความสนุกสนานนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยสร้างนะคะ จินตนาการนะคะ ให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ช่วยสร้างสมาธิด้วยนะ เพราะว่าการอ่านเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการจดจ่อกับสิ่งที่อ่านมากขึ้นนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะ มารยาทที่ดีนะคะในการอ่านนะคะ เราควรปฏิบัติดังนี้หนึ่งนะคะ วางท่าทางที่ถูกต้องเหมาะสมขณะอ่านนะคะ จัดระยะห่างจากสายตาให้เหมาะสม ควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ สอง มีสมาธิจดจ่อต่อสิ่งที่เราอ่านไม่เล่นกันขณะที่อ่านนะคะ เพื่อจะได้สามารถนะคะ จับประเด็นสำคัญนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์นะคะ ตามประเด็นต่างๆได้อย่างชัดเจน สาม การอ่านออกเสียงนะคะ ต้องอ่านด้วยเสียงที่ดังแล้วก็เหมาะสม ไม่อ่านเสียง เวลาเราอ่านออกเสียงนะ เวลาเราไปห้องสมุดนะคะ เราไม่ควรที่จะไป อ่านเสียงดังๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนผู้อื่นเนาะ หรือ ถ้าหากว่าเราอ่านในใจนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะแบบทำปากขมุบขมิบนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เพื่อนข้างๆเนี่ยเสียสมาธิได้นะคะ สี่นะคะ ขณะอ่านเราควรที่จะจดบันทึกประเด็นสำคัญนะคะ ข้อสรุปข้อคิดที่ได้รับนะคะ หรือว่าหากมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจเป็นพิเศษเนี่ย เมื่อเราอ่านจบเราก็ควรที่จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ห้า ไม่ทำลายหนังสือ หรือทำให้หนังสือเนี่ยชำรุดหรือว่าเสียหายนะคะ เจ้าของหนังสือนะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของหนังสืออย่างเช่นหนังสือเรียนนะคะ ที่เป็นของเรา เราสามารถที่จะขีดเส้นเน้นข้อความได้นะคะ แต่ว่าต้องขีดเส้นอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหนังสือส่วนรวมนะคะ เด็กๆ เราก็ควรที่จะ ไม่ขีดเขียนใดๆลงไปนะคะ เพราะว่าเราใช้ในส่วนรวมนะคะ ก็จะมีคนที่มายืมต่อเราด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะไม่ขีดเขียนสิ่งใดๆนะคะ ไว้ในหนังสือที่เป็นส่วนรวมนะคะ ต่อมานะคะหก ไม่ควรแย่งหนังสือหรือชะโงกหน้านะคะไปนะคะ ขณะที่มีผู้อ่านอยู่ เวลา มีคนอ่านหนังสืออยู่ สนใจหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ แล้วเราชะโงกหน้าไปเนี่ย จะเป็นการเสียมารยาทนั่นเองนะคะเจ็ด ควรใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือนะคะ อย่างเหมาะสม และไม่ควรอ่านหนังสือในขณะที่ครูสอน เวลาครูสอนแล้วหยิบนวนิยายขึ้นมาอ่านนะคะ หรือว่าหยิบนิทานขึ้นมาอ่านเนี่ยไม่ได้นะคะ เป็นการไม่ให้เกียรติกันนะคะ อ่ะเด็กๆ มาดูนะคะว่า ใบงานนะคะ ใบงานวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความนะคะ เรื่องมารยาทในการอ่าน แล้วเด็กๆลองทำตาม ลองนำไปปฏิบัตินะคะ ลองเอาไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยมีสมาธิในการอ่าน อ่านอย่างตั้งใจ เด็กๆลองทำดูนะคะ ลองหานิทานเรื่องหนึ่งมา แล้วลอง อ่านนะคะ แล้วลองใช้เวลานะคะ ในการอ่านให้จบเล่มนั้นเลยนะคะ ดูซิว่าเราจะมีสมาธิในการอ่านมากน้อยเพียงใดนะคะ หากเราทำข้อนี้ได้ก็ให้ติ๊กนะคะ ติ๊กเครื่องหมาย ถูกต้องนะคะ ว่าเราได้ทำแล้วนะคะ ต่อมา อ่านในใจเนี่ยไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น เด็กๆลอง อ่านในใจดูนะคะ สักหนึ่งหน้า หาหนังสือที่เราสนใจมาหนึ่งหน้า แล้วก็ลองอ่านในใจดูว่าเราทำได้ไหม ถ้าปฏิบัติได้ก็ติ๊กถูกไปนะคะ ติ๊กไว้ข้างหลังนะคะ เด็กๆ ไว้ช่องข้างหลังได้เลย ก็จะมีกี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ข้อนะคะ หากหนูทำหรือว่าได้ปฏิบัติข้อไหนแล้วก็ให้ติ๊กถูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ มารยาทในการอ่านเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยอยากถามเพิ่มเติมนะคะ ทักมาสอบถามได้เลย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ